นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ส่งมอบโครงการขุดลอกแม่น้ำปิงมูลค่า 355 ล้านบาท เป็นโครงการเพิ่มศักยภาพการรองรับน้ำหลาก ลดโอกาสน้ำล้นตลิ่ง ป้องกันอุทกภัยในเขตเมือง หลังดำเนินงานปี 2568 แม้มีพายุหลายลูก น้ำปิงยังรองรับได้ ไม่กระทบต่อประชาชนและนักท่องเที่ยว นายกรัฐมนตรีได้แถลงผลปฏิบัติการตัดหมอกเวียงแหง และตรวจสอบการเรียกรับผลประโยชน์คนต่างด้าว ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการออกหมายจับนายอำเภอ นับว่าเป็นการสะท้อนเจตนารมณ์ไม่ปกป้องคนผิด พร้อมรายงานผลการปฏิบัติการสกัดกั้นยานรกระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2568 จับกุมยาเสพติด 3 คดี ยึดยาบ้าได้ 11 ล้านเม็ด ไอซ์ 500 กิโลกรัม อายัดทรัพย์สินจากขบวนการค้ายาเสพติดหลายรายการ ปิดเส้นทางการลำเลียงจากชายแดนสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศ ปฏิบัติการครั้งนี้ตัดวงจรทั้งระบบตั้งแต่ผู้ผลิต ผู้ลำเลียง ผู้ค้ารายย่อย จนถึงเครือข่ายการเงิน แสดงถึงความจริงจังของรัฐบาลในการปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ภารกิจทั้งหมดสะท้อนความตั้งใจปกป้องประชาชน และสร้างความมั่นใจต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองค่ะ